ครับวันนี้ก็มาอัปเดตไฟโซล่าเซลล์นะครับ หลังจากที่ติดตั้งได้สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำงานปกติดีนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามาก แสงสว่างก็ถือว่าใช้เลยนะครับ ที่ ซื้อมาพร้อมกันก็คือ ไฟกระพริบนะครับ ที่ติดอยู่กับศาลพระภูมิ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อโคม ยู เอฟ โอ หรือโคมวงกลมมาติดนะครับ ในสเปคจะบอกว่าใช้กับท่อขนาดสามนิ้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ทางผมก็เลยลองซื้อท่อสามนิ้วมาสวมนะครับ ปรากฏว่าถ้าเกิดใช้ท่อสามนิ้วมันจะขนาดมันจะพอดี กับขั้ว ต่อด้านบนนะครับ มันจะสวมใส่กันไม่ได้ ส่วนนี้นะครับ เราต้องได้ไปซื้อข้อรถมา ข้อรถสามนิ้ว ลดเป็นสองนิ้วนะครับ เพื่อว่าจะเป็นสวมได้ ขนาดท่อที่สวมเข้าไปได้น่าจะเป็น ถ้าเกิดเป็นท่อ พี วี ซี น่าจะเป็นสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สวมได้พอดี ถ้าเกิดสามนิ้วนี่มันจะพอดีเท่ากับ รูที่จะยัดเข้าไปครับ สามนิ้วนี้น่าน่าจะเป็นขนาดของท่อเหล็กมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นท่อเหล็กน่าจะเสียบเข้าไปได้ แต่ของ พี วี ซี เสียบเข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้สำหรับใครจะ ซื้อก็ ฝากดูตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวแกนด้านในนะครับ ที่สำหรับสวมท่อนะครับ น่าจะรับท่อ พี วี ซี ได้สูงสุดขนาด สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเกิดสองนิ้วนี้ก็ใส่เข้าไปได้วงในพอดี ถ้าเกิดเป็นสามนิ้วมันจะขนาดเท่ากับ ตัวขอบตัวนี้พอดีนะครับ มันจะยัดเข้ายัดเข้าไปไม่ได้นะครับ ที่เขาบอกว่า ท่อใหญ่สุดสามนิ้วน่าจะเป็นท่อเหล็กนะครับ สำหรับรีโมทนะครับก็จะมี on off แล้วก็ auto นะครับ แล้วก็มี ตั้งเวลานะครับ ตรงที่โคมก็จะมี on off เหมือนกันนะครับ ตัวรีโมทนี่ก็ยังไม่มีคู่มือนะครับ ที่ชัดเจนว่าจะทำยังไงมันถึงจะ ติด ตลอดทั้งคืน บางบางคนซื้อไปเวลามีคนเดินผ่านมันถึงจะติดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องลองปรับดูนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็น auto ไว้นะครับ ก็คือกด auto ทีเดียว นี่นะครับ ไฟมันก็จะติดขึ้นมา พอมีแสงแดดที่มากพอ ไฟมันก็จะดับลงนะครับ อันนี้ก็อยู่ในการทดลองอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันต้องทดลองเองไม่มีคู่มือบอกด้วยครับ ส่วน on off ก็คือเปิดปิด อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามัน เปิดปิดแล้วมันจะปิดเองไหม หรือมัน ต้องมีคนเดินผ่าน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองตัวนี้ ลองแกะดูด้านในนะครับ นี่ฮะ ด้านในก็จะเห็นว่าจะมี แบตลิเธียมอยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สองก้อนนะครับสองเซลล์ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดใครเพื่อนๆท่านใดซื้อมาแล้ว คิดว่ามันสว่าง ระยะเวลามันสั้นไปนะครับ ก็ ดี ไอ วาย เพิ่มแบตตัวนี้เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกก็น่าจะได้นะครับ แต่เพิ่งซื้อมานะครับ ก็เลยไม่ขออนุญาตไม่แกะให้ดูทั้งหมดนะครับ แกะดูแค่ ข้างในเฉยนะครับ ถ้าเกิดแกะหมดก็ต้องแกะตัวแผ่นโซลาร์เซลล์นี้ออกนะครับ สำหรับวิธีประกอบก็ บางเจ้านะครับ ก็จะให้น็อตแยกออกมานะครับน็อตตัวนี้นะครับ แยกมาไม่ได้ยึดติดกับโคมมาให้นะครับ แล้วก็ แกะน็อตออกจากถุงนะครับ แล้วก็เอาแหวนมาใส่ข้างในก่อนนี่นะครับ เอาแหวนใส่ลงไปข้างในตรงนี้ แล้วก็เอาน็อตเสียบเข้าไป แล้วก็ค่อยๆหมุนนิดนึง ให้ตัวน็อตมันทะลุมานะครับ จากนั้นก็เอาท่อมาสวมนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายหน่อยเพราะว่า มันเป็น ข้อต่อรถ เดี๋ยวจะไปสวมสวมกับท่อยาวอีกทีนึง ถ้าเกิด ใครที่ซื้อมาเป็นท่อยาวนะครับ ก็แนะนำอย่าอย่าลืมนะครับ อย่าเลือกซื้อขนาดใหญ่สุดสามนิ้วนะครับ ต้องเรียก ต้องเลือกซื้อขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับ ถึงจะใส่ได้ พอดี ตัวนี้ก็ ส่องดู center นะครับ ให้มันได้ศูนย์กลาง พอได้ศูนย์กลางแล้วก็ค่อยๆขันน็อตแต่ละตัวเข้าไป ยึดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นประแจเบอร์สิบนะครับ หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นคีมก็ได้นะครับ คีม ถ้าเกิดใครหาคีมไม่ได้จริงๆก็ใครมีรถนะครับ ส่วนมากก็ คีมก็จะอยู่ในชุดของอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับ ที่เขาแถมกับรถมา หลังจากประกอบเสร็จก็ นำมา ยึดกับตัวท่อนะครับ ท่อตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นขนาด สามนิ้ว ยาวก็ พี วี ซี ทั่วไปก็ยาว สี่เมตรอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลือกใช้แบบวิธีง่ายนะครับ ก็คือ ขุดหลุม ขุดหลุมดินฝังเลย วิธีทำเสาก็ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ บางคนก็อาจจะใช้เป็น เสาปูน ลงมาลงก่อนแล้วก็เจาะยึดกับเสา ต้นที่เอามาทำเป็นเสาไฟนะครับ บางคนก็ใช้เป็นท่อเหล็กนะครับ ซึ่งใน ร้านค้าออนไลน์ก็มีขายนะครับ เดี๋ยวจะลองแปะลิงก์ให้ดูนะครับ หลักหนึ่ง สูงสามเมตรก็ประมาณราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วน ท่อ พี วี ซี ที่ผมซื้อมาตัวนี้นะครับ อย่างหนา สามนิ้วยาวสี่เมตรก็ราคาประมาณห้าร้อยบาทนะครับ บวกกับ ตัวแปลงอีกห้าสิบบาทก็เป็นห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ถูกลงมาเยอะนะครับ ครึ่งต่อครึ่งกันเลย อันนี้ก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่จะไปซื้อเสาสำเร็จนะครับ เป็นเสาเหล็ก ตรงนั้นก็จะต้องทำตอหม้อขึ้นมานะครับ เพื่อยึดเสานะครับ อันนั้นก็จะมีค่าทำตอหม้อเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ความลึกของ หลุมดินนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ยิ่งลึกยิ่งดีนะครับ ตัวนี้ผมก็ขุดได้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ เพราะว่าขุดไม่ไหว ตอนแรกก็กะอยากได้หนึ่งเมตรอยู่แต่ น่าจะไม่ไหว ก็เลยเอาแค่ห้าสิบเซน ก็ถือว่ากำลังดี เสาก็สูง ที่เหลือก็จะสูงประมาณสามเมตรห้าสิบ ครับหลังจากที่ เอาเสาลงหลุมกลบดินแล้วก็ ใครไม่มีอุปกรณ์ก็เล็งด้วยสายตานะครับ ใครมีระดับน้ำก็เอามาเทียบเช็คดูนะครับ เทียบพอได้ จุดที่มั่นใจแล้วก็ กลบดินให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ แต่ไฟโซล่าเซลล์ก็ยังไม่ทำงานนะครับท่านใดซื้อไปก็ รอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งตกใจว่ามันไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นโหมด auto ไว้นะครับ ถ้าเกิดแสงน้อยจริงๆมันก็จะติดเอง ถ้าเกิดเรา เกรงว่ามันจะไม่ทำงานนี้เรากดเปิดก่อนมันก็จะไม่รู้ว่าเราตั้งค่ามันถูกเปล่านะครับ ต้องลองใจเย็นดู เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับ หกโมงเย็น ไฟก็ได้ติดแล้วนะครับ สรุปสรุปรุ่นนี้ก็คือกดปุ่มออโต้นะครับ กดปุ่มออโต้ไว้ ไฟก็ถึงเวลาก็จะติดขึ้นเองนะครับ ก็เสียสว่างยาวนะครับ ไปถึงเช้าเลย แดดออกอีกทีนึง จะไม่ ติดดับติดดับเหมือนเวลามีเดินผ่านนะครับ ถ้าเกิดตั้งออโต้ไว้